หลายๆคนก็มองผมว่าเป็น ตกถังข้าวสารคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ลูกเจ้าสัวแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราเป็นได้แค่ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ การมาเป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้ต่อเนี่ยมันเป็นการที่เราถูกวางตัวไว้อยู่แล้ว ตั้งแต่คุณพ่อนะครับว่าเป็นลูกคนโตตามภาษาคนจีนนะเนาะณตอนนั้นเนี่ย เอาเริ่มสร้างบ้านกันแล้วกันตอนนี้ก็สร้างบ้านหลังนี้เนี่ยก็สร้างเพื่อให้ลูกหลานได้อยู่ ความหมายก็คือสร้างแบบ ใช้ material ดีๆทั้งหมด
บ้านเราเนี่ยท่านเจ้าสัวจาดเนี่ยท่านมาจากเมืองจีนฮกเกี้ยนท่านก็ ดูเรียกว่าดูฮวงซุยแล้วอ่ะดู พื้นที่แล้วว่าตรงนี้เป็นที่ปากมังกรเป็นที่ดีเพราะว่าจะมีเขาเรียกทางสามแพร่งบ้านนี้ก็จะค้าสำเภาก็จะจอดเรือตรงนี้ ระหว่างที่เราค้าเมืองจีน เมืองจีนกับอยุธยาขากลับ เราอะไรกลับเราเอาของข้าวสารกลับเมืองจีนจากเมืองไทยใส่กับเรือไปก็ไปผ่านใต้ ก็ไปเจอรังนก ก็ได้เอารังนกไปขายเมืองจีน ไปเสียภาษีเขาเรียกเสียค่าส่วย ภาษีส่วยรังนก เราไปขายเมืองจีนก็จริงแต่ว่าเรามาเสียให้เมืองไทยก็ได้เป็นนายอากรรังนกพญาอภัยวณิช
ลูกหลานส่งกลับไปสอบได้จองหวน2คนนะ จองหวนนี่สอบยากมากนะครับแต่นี่เด็กโตเมืองไทยกลับไปสอบ ก็แปลว่าเขายังมีความผูกพันในตอนต้นตระกูลเนี่ยกับความเป็นจีนเยอะ
ตรงเนี้ยก็ชาวจีนฮกเกี้ยนที่มีฐานะ ก็จะอยู่ตรงนี้เขาเรียกชุมชนฮกเกี้ยน เหมือนเราคนไทยไปอยู่เมืองนอกเราอยากจะมีวัดไทย เราอยากจะมีวัดไทยเราทำยังไงเราก็ต้องไปสร้างวัดที่นี่ก็เหมือนกันท่านเจ้าสัวจาดท่านก็เรียกอะไรชาวจีนฮกเกี้ยนที่มากับท่านแล้วก็ ท่านก็สร้างวัดที่ศาลเจ้าโจซูกง
เมื่อ300 ปีก่อนเนาะจีนฮกเกี้ยนเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมเขาก็ได้เชิญอากงเนี่ย มาสร้างศาลตรงนี้เชิญอากงว่าเพื่อจะให้ลูกหลานชาวฮกเกี้ยนในตลาดน้อยเนี่ย มาทำกิจกรรมร่วมกัน นี่มารวมกลุ่มตรงนี้เพื่อไม่ให้ ชาวฮกเกี้ยนแตกแยกกันออกไป แล้วก็ให้สืบทอดประเพณีของจีนฮกเกี้ยนสืบทอดไปชั่วลูกชั่วหลานที่ไปสอบเป็นจองหวนนี่ที่เขาทำศาลตรงนี้ที่เขาสอบเป็นจองหวนก็หมายความว่าเขาจะให้ลูกหลานจีนฮกเกี้ยนเนี่ยเดินตามรอยบรรพบุรุษเขาบรรพบุรุษก็เป็นขุนนางตลอดเขาเลย ทำพิธีกรรมต่างๆไว้ ถ้าเราไปสอบเป็นจองหวนสอบแข่งขันชิงตำแหน่งหน้าที่การศึกษาอะไรส่วนมากจะประสบความสำเร็จ
นี่ความเป็นฮกเกี้ยนเป็นยังไง ความเป็นฮกเกี้ยนคือ ชาติพันธุ์หนึ่งในจีนมีแต้จิ๋วฮกเกี้ยนกวางตุ้ง มีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดแต่พอถึงเมืองไทยเนี่ยเป็นหนึ่งเดียว เป็นจีนแรกๆนะ เจ๊ก ไม่ว่ามันจะ พูดภาษาอะไรเจ๊ก สักพักหนึ่งพอเริ่มตั้งหลักปักฐานได้เป็นเฮีย เริ่มตั้งหลักปักฐานได้เป็นเสี่ย จาก เฮียอา เป็น คุณสมบัติ ความเป็นคนจีนเนี่ยในตัวเนี่ยที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือว่า เกิดมาเลยเป็นคนไทยเลยไม่เหลือแล้วความเป็นคนจีนเหลือแค่ตอนไหน ตรุษจีนศาสตร์จีนแค่นี้ ไหว้เจ้านะครับ กับแตะเอีย ที่เหลือไม่มีแล้ว เด็กๆก็รอคริสต์มาสปีใหม่ของขวัญ รอสงกรานต์สาดน้ำ เพราะนั้นเราอยู่ในเขาเรียก ในสังคมเรื่องสังคมไทยอ่ะ ไม่มีความเป็นจีนเหลือละ เราจะแยกตัวเป็นคนจีนเมื่อไหร่ เมื่อเราอยู่กับกลุ่มคนจีนหรือญาติพี่น้องเราเท่านั้นแต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงเราเนี่ยไม่มีอย่างผมเนี่ยภาษาจีนเนี่ยไม่เหลือเลยสักคำหนึ่ง ในสายเลือดไม่มีเลย แม้แต่คำว่าโซเฮงไถ่เนี่ยผมยังเชื่อว่าผมพูดผิดอยู่เลย การออกเสียงชื่อบ้านเนี่ยนะครับ ชื่อจีนไม่มี คุณพ่อเนี่ยก็ชื่อจีนนะ แต่พูดจีนไม่ได้สักคำ แปลว่าตั้งแต่นั้นแล้วเขาไม่ได้คุยภาษาจีนเลยที่บ้านนี้